ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย เปิดดิ โอ้ ทำงานนี่แหละ ปิดก่อน ขอบคุณช่างบุญมีครับแล้วก็ช่างตะนะครับ บริจาคให้บ้านใหญ่สุดยอด เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ฉาบเสร็จหมดแล้วด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูการเตรียม เทพื้นนะครับของทีมงานช่างทายครับ กำลังเอาดินเข้านี่ ขับโดยช่างพุทธครับ นี่ ควบคุม control โดยช่างหวัน ปุงกีกี่คิวครับนั่นน่ะ ฮะ
โอ้ โคน้อย
นี่ ช่างพุทธใบขี่เพศไหนอ่ะฮะ ทอสี่เหรอ ฮะ ทอสี่หรือทอสองนี่ ว้าวไอ้นี่ ใบขี่ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยคว่ำแล้ว
ไม่ได้ซื้อขโมยมา
ตกทางครับ
ขโมยมาไม่ได้ซื้อ้
โอ ขโมยมาเหรอ โอ้ นี่ ช่างทายก็ เกลี่ยครับ เทกี่เซนครับนี่10ไหม
เท5 เซน
5 เซน
โอ้ยบ้านเท5 เซนก็นานแล้ว
5 เซนก็หนาแล้วเนาะ
บ้านช่างเท3ครับ
บ้านช่างเท3
บ้านยายเท5
บ้านยายเท5อ้าว
บ้านช่างไม่ค่อยมีงบ
อ๋อ
บ้านยายงบเยอะ
โอ้
ปูนเยอะเหรอ
บ้านยายนะ
บ้านยายปูนเยอะ
ทุนมีแต่มาจาก FC สายบุญนั่นแหละ
สายบุญช่วยมาเยอะ
ก็เอาเข้าไม่กี่ คิวนี่ถึงคิวไหมนี่
ไหน
เนี่ย
ไม่อยู่หรอกประมาณ2 คิว
2 คิวอ่ะ
ใช่2 คิว
ตอนนี้ก็ตีแบบไปหมดแล้วนะครับ โอ้ยไม้นี่มัน ใช้ประโยชน์อย่างนี้เองเนาะ เนี่ยไม้กระดานใช้ประโยชน์
ถ้าไม่มีไม้อะช้า
ช้าเลยเนาะเข็นลำบากเลยเนี่ย
งานคานงานอะไรทุกอย่างมันต้องใช้ไม้
เนี่ย
ถ้าเราไปเช่าแบบนี้โอ้ ไหนกว่าจะไปขนไหนกว่าจะมานะจะ
นี่ ประโยชน์ของ
ต้องหาเงินมัดจำอีกแบบ
กระดานแผ่นนะแผ่นกระดานเนี่ยดูอ่ะ นี่เห็นไหม โอ้ นี่ ดำ ดำเปิดPTOก่อน โอ้ยจมก่อนแม่โอ้ยตายแล้ว
โอ้
ขับรถยังไงให้จมนี่
เอารถมาลากเลย
โอ้ โอ้ นี่ ทำไมไม่ทำไอ้ตัวแบบดำได้นะแบบ
โอ้ยยกนี้เลย
เหรอยกเอาเลยเหรอ
แบบดำได้มันโอ้ผมไม่เคยมีนะมันดำได้อะ
นะ
มันเป็นของล้อ
เป็นสองล้อป่ะ ช่างเสร็จยังห้องน้ำ เสร็จยังช่างเป้ห้องน้ำ
เหลือข้างล่างครับผม ข้างบนเสร็จแล้วเหลือแต่ข้างล่าง
อ๋อข้างบนปั่นเสร็จแล้ว เอาอันนี้ออก นั่งร้าน พรุ่งนี้เทพื้นเสร็จเรียบร้อย น่าจะเทข้างนอกด้วยนะ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลย ฝนน่าจะตกอีก
พอแล้ว เอา
พอแล้วป่ะ
กระบะไปน้ำไป อ่ะ ไอ้ เป๊ะ ไปเอาปูนอีกไหม เออปูนไว้ ข้างล่างยังไม่แต่ง
อันนี้เสร็จแล้วดินพอแล้ว
ตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวจะไปแต่งใส่ให้ข้างหน้าอีก
อ๋อแต่งข้างหน้าอีก
มันจะเททีเดียวเลย ไม่ช้าเลย
พี่ลากลูกเลยช่างพุทธลากลูกเลยไป
เทเอาชาร์จรถ
มันจะได้เร็วไงลากลูกเลยนู่นน่ะ ลากลูกเลย <laughs>
สีเรื่องใส ตัวทับทิม
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
เขา จ้างแต่เก้าอี้ให้มันอยู่นะเราเก้าอี้หาย ลูกสาว
โอ้ นี่มาดูวิธีฉาบครับปั่นนี่กำลังปั่นอยู่มั้ง โอ้ถ้าผมรวยหมื่นล้านนะผมเดินสร้างบ้านให้คนจน ทุกคนเลยนะเนี่ย เพราะว่าเก็บเงินไว้ทำไมวะ ช่วยประชาชนดีกว่า ช่วยคนยากไร้ดีกว่า บางทีคนเราเกิดมาต้นทุนมันไม่เท่ากันนะครับ โอ้ต้องพรมน้ำด้วย เคลียร์พื้นที่นะครับ เตรียมเทพื้นพรุ่งนี้ ตรงข้างหน้าก็ต้องเคลียร์นะนี่ อู้ถอดรองเท้าเลยป่ะ
เกา เกา มันจะร้องเลย
<laughs>
แต่รองเท้าไม่ได้
จริงเหรอ
ต้องไปฉีด
อ๋อช่างทายเป็นเกาเหรอ
เขาร้องให้มา
ไม่กินไอ้นั่นน่ะเหมือนตะรองอ่ะหายเลย
จะลองหาเลยเนาะ
ไอ้แกเดินได้สบายเลยวะ กิน อาหารเสริม
หมดตั้งกี่แสนล่ะ
หมดไป 100,000 กว่าบาท
สองแสนไม่บอก
200,000 มั้ง แต่ทุกวันนี้แกก็เดินรอเลยนะ
เออมันเป็นทำงาน
ไม่บวมไม่อะไรเลยนะ
นั่นแหละ มันไปตัดแต่หญ้าให้วัว
ไปนาทุกวันเลย
ไปมืดกลับ
เช้าก็ไปแล้วเย็นก็นู่นค่ำกลับตรอง
ยาดี มันบวม ไปฉีดยาบ้านตะเมาะนี่เพิ่งหาย
นี่ ฉีดยา
เพิ่งฉีด
อ๋อฉีดยาได้ป่ะนี่
แล้ว
เป็นยา ไอ ยาอะไรยาหมอนะ
ยาแก้โรคเกาต์นะ
หรือว่ายาแผนทั่วไป ยาแก้โรคเกาต์นะ ใครมียาดีก็เนี่ยแนะนำหน่อยนะ ใครเป็นเกาแล้วหายเนี่ยแนะนำหน่อยครับ
มีแต่โรค
มีแต่โรคเนาะ
พอก็
ผมก็โรคกับเบาหวาน
หวานดีกว่าโรคเกาต์เกากินยาเยอะ
เบาหวานต้องกินเกลือ
ไตวาย
<laughs>
เนี่ยเป็นโรคเกาต์มันไตวายเร็ว
อ๋อ เป็นเกามันไตวาย
ไตวาย กินยาเยอะยาแรง
แต่เขาว่ากินยาหมอนี่เป็นไตนะ
ตายเป็นยาแรงเลย
ไตมันทำงานหนัก
นั่นแหละ
ผมเลยไม่ค่อยกล้ากินยาหมอเลย
มันกิน ฉีดมาปุ๊บเนี่ยเยี่ยวเหลืองเลยแหละ
เหรอ เราเนาะ ถ้าไม่มีโรคคือแบบเป็นลาภอันประเสริฐ
ลาภอันประเสริฐแล้ว
ไม่มีเงินไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้มีโรค
อย่ามีโรค
เนาะ
มัวแต่เป็นโรคทำมากินไม่ได้
ใช่ ตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้ก็มี คนยากไร้ทักมาเยอะเลยครับ ให้ไปช่วยครับ ผมก็อยากไปนะครับแต่ว่าบางทีก็ไกลครับ <laughs> บางทีต้นทุนมันเยอะนะครับการที่จะ ทำแบบเนี้ยต้นทุนมันเยอะมากนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับพี่น้อง เนี่ยผมจัดงาน กว่าจะรวบรวม ทีมงานมาช่วยเทดินเอาปูนมาได้นี่ก็ มันต้อง วางงานไว้เยอะพอสมควรครับ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยครับที่จะมาช่วย คนยากไร้นะครับ ผมบอกไว้เลย นะครับ ขอไปทีละเคสแล้วกันนะครับ ก็อยากไปช่วยนะครับ ผม อีกอย่างอีกเคสหนึ่งอยู่นู่นครับแต่เปียงเตียผมก็อยากไปช่วยนะครับ แต่เอาเคสนี้ให้จบก่อนนะครับ จบเป็นเคสเคสไปก่อนนะครับ เนี่ย บ้านหลังนี้เนี่ย นะ ก็เอา ให้ พวก วิศวกรคำนวณแล้วกันนะว่าหมดเท่าไหร่อ่ะ น่าจะ200,000มั้งเนี่ย น่าจะ200,000กว่า ไม่ถึงหรอก300,000คลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณสายบุญนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ บ้านรวมใจสายบุญ ใกล้เสร็จแล้ว